ายผู้นี้บังเอิญค้นพบสมบัติที่ก้นทะเล เขาปัดทรายออกอย่างรวดเร็ว และจากนั้นใช้กำลังทั้งหมดของเขาดึงสมบัติออกมา เมื่อมองใกล้ๆมันคือกริชทองคำโบราณ เพียงเพื่อดูว่ามีอัญมณีมากมายด้านบนนี้ จาเอรอเด็กรู้สึกประหลาดใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง มีดเล่มนี้มีมูลค่าอย่างน้อย 1,000 ล้าน เขาดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลอีกครั้งเพื่อค้นหาสมบัติ คราวนี้พบหินมูลค่ากว่า 345 พันล้านโดยไม่คาดคิด เขาตื่นเต้นที่จะชูหินก้อนนั้นเพื่ออวดเพื่อนของเขา แต่พวกเขาคิดว่าเขาคลั่งไคล้เงิน แต่จาเรบอกพวกเขาว่านี้เป็นหินโบราณ ซึ่งหมายความว่ายังมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างใต้ เพื่อค้นหาสมบัติ พวกเขาเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในราคาประมาณ 34,000 ดอลลาร์ อีกครั้งไปยังสถานที่ที่พบสมบัติทำเครื่องหมายไว้ในบริเวณพิพิธภัณฑ์ก่อน จากนั้นจึงนำเครื่องตรวจจับออกและเริ่มตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นตัวชี้ก็หันไปอย่างรวดเร็ว ไบรรีบแจ้งจาเรตโดยทำท่าว่ามีบางอย่างอยู่ข้างใต้ จาเรตหยิบเครื่องเป่าลมที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกมาทันที เป่าทรายด้านบนออกไป และโซ่เหล็กขึ้นสนิมก็ปรากฏขึ้นก่อนตา ค้นหาตามโซ่เหล็กพบปืนใหญ่โบราณ คุณสองคนตื่นเต้นมาก คุณจะรวย ชายสองคนรีบผูกเชือกที่ปลายทั้งสองของปืนใหญ่ จากนั้นเติมออกซิเจนในถุงลมนิรภัยเพื่อเตรียมดึงปืนใหญ่ขึ้น แต่ไม่คำนึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทันที อแมนดาเพลิดเพลินกับสายลมบนเรือ และพบว่ายามชายฝั่งมาตรวจสอบอย่างกระทันหัน จุดนี้ตกจริงๆถ้าตำรวจรู้เรื่องนี้ จะถูกนำตัวเข้ากองทุนสาธารณะแน่นอน ไบรส่งสัญญาณให้จาเรตรีบปล่อยออกซิเจนเล็กน้อย เพื่อชะลอการขึ้นของปืนใหญ่ ซึ่งคาดว่าจาเรตจะปล่อยออกซิเจนทั้งหมดโดยไม่ได้ตั้งใจ ปืนใหญ่สูญเสียกำลังจึงตกลงอย่างรวดเร็ว ศอกของจาเรตถูกจับด้วยเชือกด้วยความตื่นตระหนก ปืนใหญ่ที่ดึงเขาจมลงอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมา มือของเขาถูกปืนใหญ่ยึดไว้ที่ด้านล่างของทะเล ไม่ว่าไบรอันจะดึงมากแค่ไหน มันก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย และโชคไม่ดีที่ออกซิเจนใกล้จะหมด เขาทำได้เพียงหายใจเข้าถังออกซิเจนเพียงถังเดียว ในทางกลับกัน ในช่วงเวลาวิกฤต ไบรใส่ออกซิเจนที่เหลืออยู่ในถุงลมนิรภัย แล้วใช้กำลังทั้งหมดยกปืนใหญ่ขึ้นในที่สุด จาเรตที่อยู่ข้างๆก็รีบดึงมือขวาออกเมื่อพวกเขากลับมา กลับขึ้นเรือ แซมพบว่าคนที่เป็นผู้นำยามชายฝั่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าของเขา หลังจากอธิบายง่ายๆยามชายฝั่งก็ออกจากที่นั้นไป แม้ว่าพวกเขาจะทำปืนใหญ่หาย แต่พวกเขาก็ไม่เสียกำลังใจ และในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็มาที่ชายหาดแห่งนี้อีกครั้ง และค้นพบบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น ชายผู้นี้ค้นพบหินมูลค่ากว่า 300 พันล้านดอง นี่คือหินโบราณ การปรากฏตัวของมันหมายความว่าทะเลนี้มีสมบัติอันน่าเหลือเชื่อ แต่หลังจากค้นหาร่วมกันก็พบแต่เศษเหล็ก ในขณะนี้ จาเรตเห็นบางสิ่งที่เรืองแสงอยู่ไม่ไกล ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงว่ายน้ำไปที่นั่นและพบเครื่องบินในอุบัติเหตุ พวกเขาเปิดช่องเพื่อตรวจสอบ และพบว่าข้างในมีโคเคนมากกว่า 1,000 ตัน จาเรตมองไปที่โคเคน 1,000 ตันต่อหน้าเขา และไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่ไบรท์เสนอให้ขายเปลือกหอยเพื่อรับเงิน แม้ว่าจาเรตจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่เขาและแซมแฟนสาวของเขาตัดสินใจที่จะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายนี้ แต่ตอนนี้แจ้งตำรวจไม่ได้แล้ว ถ้าทะเลใกล้ๆถูกตำรวจขวาง ก็จะเสียโอกาสในการหาสมบัติ ทุกคนจึงตัดสินใจ หลังจากพบสมบัติแล้วจึงแจ้งความกับตำรวจ แต่อแมนดาไม่สิ้นหวัง เมื่อผู้คนไปทะเลเพื่อหาสมบัติ เธอขโมยขึ้นเครื่องบิน แต่ไม่ระวังที่จะฉีกถังออกซิเจน หลังจากที่ทุกคนลงจากน้ำแล้วไม่เห็นอแมนดาขึ้นมา จาเรตก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงรีบนำถังออกซิเจนไปหา ในที่สุดก็พบอแมนดาที่กำลังจะตายในกระท่อม และคราวนี้จาเรตก็พบวัตถุของเรือที่จมด้วย เรียนรู้จักหนังสือโบราณ วัตถุเหล่านี้มาจากเรือสินค้าเมื่อ100 ปีที่แล้ว สมบัติภายในมีมูลค่ากว่า300,000 ล้านดง ต้องเก็บสมบัติก่อนที่คนอื่นจะพบ แต่วันรุ่งขึ้นเมื่อลงทะเลก็ตกเป็นเป้าของโจร ชายร่างใหญ่สองคนแอบขึ้นไปบนเรือเพื่อค้นหาอุปการต่อสู้ จาเรตและไบรท์ร่วมกันไล่พวกเขาออกไป และจาเรตพบว่าพวกโจรลืมหมวกของพวกเขา โดยตระหนักว่าพวกเขาน่าจะเป็นคนของนายเก่า ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นกัปตันที่มักจะค้นหาสมบัติ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่เขาจะรู้ความลับของสมบัติ ดังนั้นจาเรตจึงไปหากัปตันเพื่อซักถามเขา แต่เขาปฏิเสธที่จะยอมรับ จาเรตตระหนักถึงอันตราย เพราะอุปกรณ์ปัจจุบันของเขามันยากที่จะหาสมบัติให้เร็วที่สุด แต่พวกเขาไม่มีเงินที่จะซื้ออุปกรณ์ระดับ high-end ดังนั้นไบรท์จึงแนะนำให้เอาโคเคนไปขายจึงจะแก้ได้ปัญหาเรื่องเงิน จาเรตปฏิเสธอย่างมีเหตุผล แต่ไบรท์ไม่อยากเสียโอกาส เขากับอแมนดาแอบออกไปซื้อโคเคนและไปหาพวกอันธพาลเพื่อขาย แต่ไม่เพียงแต่ไม่ได้เงินแต่เขาถูกมัดด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าโคเคนนี้คือสิ่งที่ลุงของพวกอันธพาลทำหาย เจ้านายเรียกจาเรตทันทีโดยให้เวลาเขาส่งโคเคนภายใน 10 วันโคเคนทั้งหมด ถ้าเรากำลังจะเปลี่ยนมันเป็นอาหารปลาฉลาม จาเรตไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยืมเงินจากผู้ค้าโคเคนเพื่อซื้ออุปกรณ์ แซมไม่ต้องการมีส่วนร่วมในอาชญากรรม ตัดสินใจทันทีที่จะไม่เข้าร่วมอีกต่อไป ระหว่างกระบวนการนำโคเคนทั้ง 3 คนกลับคืนมา เกิดเหตุการณ์ขึ้น คนเหล่านี้กำลังเก็บโคเคนมูลค่ากว่า 3,000 ล้านดอง แต่ในเวลานี้ ฉลามขาวตัวใหญ่แหวกว่าย แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้อะไรเลย วินาทีต่อมา เธอถูกฉลามขาวยักษ์กัด จาเรตได้ยินเสียงกรีดร้องจึงรีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่ขาของอแมนดาถูกกัดไปแล้ว จาเรตก็รีบตัดเชือกดึงอแมนดาไปส่งโรงพยาบาล น่าเสียดายที่ช้าภายหนึ่งก้าว อแมนดายังคงหนีไม่พ้นความตาย หลังจากได้รับข่าวร้าย แซมไปโรงพยาบาลเพื่อปลอบจาเรส ระหว่างทางกลับเขาเจอพวกอันธพาลมาถามเรื่องโคเคนโดยไม่คาดคิด จาเรตแค่ปล่อยให้แซมกับไบรท์ไปก่อนและเขาเก็บพวกมันไว้ เขาหยิบกลิบทองคำออกมากล่าวว่า พวกเขาค้นพบเรือพิพิธภัณฑ์ ซึ่งสมบัติมีอย่างน้อยกว่า 3,000 ล้าน ชายสองคนที่จะพาเขาขึ้นเรืออย่างมีความสุขพบว่าสถานที่นั้นวุ่นวายมาก ดูเหมือนว่ามีคนบุกเข้ามา ส่งผลให้วินาทีต่อมา พวกอันธพาลถูกฆ่าด้วยกระสุนนัดเดียว ปรากฏว่ากัปตันจับตาดูว่าโคเคนอยู่ที่ไหน นานหลังจากนั้นเขาตั้งใจจะฆ่าพ่อค้าโคเคนคนอื่น จาเรตรีบวิ่งลงไปในทะเลเพื่อหนี โชคดีเพราะจิตใจของจาเรตเฉียบแหลม เขาจึงซ่อนตัวอยู่ที่ก้นเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม ไม่นานหลังจากนั้น เขามาถึงที่นัดหมายแต่ไม่ในเวลานี้เขาได้รับโทรศัพท์ปรากฏว่ากัปตันแซมถูกลักพาตัวไป จาเรตโกรธมากจนตะโกนออกไป แต่ตอนนี้ไม่มีทางทำได้ ทำได้เพียงทำตามเงื่อนไขกัปตันเท่านั้น ช่วยเขาหาโคเคน ทันทีที่จาเรตไปถึง เขาก็กระโดดลงทะเล กัปตันเห็นดังนั้นก็วิ่งตามเขาไปทันที บนถนนมีโคเคนไม่หยุดหย่อนที่ถูกตัดขาด ปรากฏว่าไบรลงไปในทะเลก่อนจะตัดเป็นอีกส่วน ตอนนี้จาเรตซ่อนตัวอยู่ในกระท่อม ตอนแรกประสานงานกับไบรเพื่อบีบคอผู้ไล่ล่าคนหนึ่ง จากนั้นก็ยิงอีกคนด้วยหอก ฉลามเห็นกลิ่นคาวเลือด และกัดอีกฝ่ายเป็นชิ้นเล็กๆทันที ด้านนี้แซมกระโดดลงจากเรือประมง เมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เมื่อฉลามโจมตี เธอก็เตะศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงด้วยการเตะทำให้เขาเป็นอาหารกลางวันของฉลาม เหลือเพียงกัปตันเท่านั้น เตรียมที่จะนำจาเรตออกไปด้วยการยิงนัดเดียว ในช่วงเวลาอันตราย จาเรตรีบทุบท่อช่วยหายใจออกซิเจน มีเพียงเสียงระเบิดดัง กัปตันและเครื่องบินถูกระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที1 เดือนต่อมา จาเรตและคนอื่นๆไปที่บริเวณเรืออับปางอีกครั้ง เมื่อพวกเขากำลังจะหยิบปืนใหญ่เมื่อเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง ลวดเหล็กแตกกระทันหัน ปืนใหญ่จมลงสู่ก้นทะเลอีกครั้งแล้วเจาะแผ่นไม้ของเรือ ในเวลานี้ พวกเขาเห็นฉากที่น่าทึ่ง ที่ด้านล่างของเรือมีกองทองคำแท่งซึ่งมีค่ามาก เรื่องราวจบลงที่นี่